คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
การจะเข้าเงื่อนไขให้อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ของ การขูดรีดแรงงานเนี่ยต้องมีอะไรบ้างคะกี่ข้อที่จะเข้าในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์
สามข้อครับ
มีอะไร
มีการถูกสภาพบังคับ
สภาพบังคับ
ครับให้เกิดหนี้
สภาพบังคับให้เกิดหนี้
ครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วครับก็การออกเรือครับก็เขาอาจจะตกลงว่ามีการเก็บค่าอาหารรายวันทีนี้ถ้าวันไหนไม่ทำงานถูกไหมครับก็จะไม่ได้ค่าจ้างแต่ก็จะไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร ก็จะกลายเป็นหนี้ จากทำงานก็จะกลายเป็นหนี้ครับ
อันแรกคือเรื่องของ
สภาพบังคับครับการเป็นหนี้ครับ
สภาพบังคับสภาพบังคับจากการเป็นหนี้
ครับ
แล้วข้อที่สอง
ข้อที่สองคือการทำร้ายบังคับการทรมานครับ ครับ
ทรมานนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ครับ บนเรือครับเป็นที่ส่วนตัวเวลาเขาออกทะเลถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาทำอะไรไปก็ได้เพราะว่าอย่างที่คุยกันแล้วครับว่าแจ้งความลำบาก
ใช่
เขาอาจจะมีทางเอาน้ำร้อนสาดครับ
ซ้อมใช้แรง
มีครับไม้ทุบมีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพื่อบังคับคนที่ป่วยครับให้ต้องทำงานซึ่ง
อืม
ข้อเท็จจริงแล้วคือเขาก็ป่วยนั่นแหละครับ
อืม
แต่พอเขาต้องทำงานมันก็กลายเป็นเนี่ยครับทำร้ายร่างกายเพื่อให้เกิดการทำงานใช้แรงงาน
และข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
ข้อสุดท้าย กับคนต่างด้าวนี่คือการป้องกันเขาหนีก็คือการยึดเอกสารไว้
การยึดเอกสาร
ใช่ครับ
และถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
คนไทยแค่สองข้อแรกก็ครบแล้วครับ
ก็ครบแล้วก็ครบที่จะเป็นเงื่อนไขของ
พรบป้องกัน
พรบป้องกัน
และปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
โอเคนะคะนั่นหมายความว่าในกรณีที่ถ้า กลุ่มผู้ถูกบังคับใช้แรงงานที่ออกไปกับเรือประมงหรือว่าเรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าโดยเงื่อนไขแรกคือบอกว่าไปทำงานก่อน
ครับ
แล้ว พอขึ้นไปอยู่บนเรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้
ครับ
แล้วก็บังคับให้เขาเกิดสภาพหนี้
ใช่
แล้วก็บังคับทำลายร่างกาย
ครับ
เช่นนี้ก็คือ มีความผิด
ฐานค้ามนุษย์แล้วครับ
ฐานค้ามนุษย์นะคะอันนี้ต้องฝากท่านผู้ฟังทุกคนไว้นะคะในเรื่องของ การจะไปทำงานเนาะในการที่เราจะต้องเอาแรงงานของเราเนี่ยไปแลกเงินนะคะเราจะต้องมีการป้องกันตัวเอง
ครับ ถูกครับถูกครับ
ป้องกันยังไงได้บ้างอ่ะท่านรองบอกหน่อยสิเนาะจริงๆนะถ้าเป็นตัวดิฉันเองนะก่อนดิฉันจะต้องไปทำงานดิฉันก็ต้องเขาเรียกอะไรนะมีสัญญาก่อนละ
เออ ครับมีสัญญาครับ
ใช่ไหมเราก็ต้องอ่านเงื่อนไขในการทำงานและ
แต
ค่าตอบแทน่
กรณีที่เจอก็คือมีสัญญาแหละครับแต่พอขึ้นเรือแล้วคือก็ผิดสัญญาเป็นเรื่องปกติครับ
แล้วอย่างนี้เขา งั้นถามต่อ
ครับ
ถ้าเขามีสัญญาเขาผิดสัญญาแล้วเขาขึ้นสมมุติว่ามีตำรวจน้ำ
ครับ
มีความโชคดีมีเจอตำรวจน้ำแล้ว
ครับ
ตำรวจให้ความช่วยเหลือเขาใช่ไหมคะ
ครับ
กระบวนการขั้นตอนถัดไปของกลุ่มคนที่ใช้แรงงานเนี่ยค่ะที่ถูกบังคับสภาพบังคับแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ เขาต้องกระทำการอย่างไรบ้างคะหนึ่งเลยอ่ะเขาต้องไปทำยังไงก่อนแจ้งความไหมหรือว่าไม่ต้องแล้วเพราะตำรวจเจอแล้วกระทำความผิดแล้ว
คือกรณีนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องแจ้งความก็ได้ครับ เพราะว่าพอเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอแล้ว
เป็นความผิดซึ่งหน้าเลยไหมคะถือว่าเป็น
ไม่ซึ่งหน้าครับเพราะว่าการทำร้ายกว่าเราจะรู้คือมันจะมีบาดแผล แต่ว่าพอเข้าสู่กระบวนการคัดกรองอย่างที่เหมือนกรณีของน้องเอครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำคัดกรองแล้ว จนทราบว่าเข้าองค์ประกอบความผิดของค้ามนุษย์ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่ม แล้วก็ รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับเหมือนกันครับ จับเจ้าของเรือ จับไต้ก๋งหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆในขบวนการ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.